ครับสวัสดีครับพบกับ เราครับ ช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้า Channel นะครับผม ครับตอนนี้ครับผมมาดูการเคลื่อนไหวนะครับผมของเด็กน้อยนะครับ ผมใกล้จะครบ1 ปี 3 เดือนแล้วนะครับผม เด็กน้อยวัย1 ปีกับ 2 เดือนนะครับ สดชื่นมากครับตอนเช้าๆนะครับผม บรรยากาศ ชื่นนะครับผม มาเด้อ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  ช้างน้อยที่ แข็งแรงนะครับผมฉลาดนะครับผม เรียนรู้เป็นหมดแล้วนะครับผม ก็เหลือไม่กี่ท่านะครับผม เอาครับก่อนเร็วครับก่อนเร็วครับ ครับเร็ว ครับสวย ครับ อุ่น ครับสวย เก่งมากเลยเด็กอะไรเก่งจังเลย เด็กน้อยที่ดื้อนี่เก่งจังเลยดูดูดู <laughs> นี่ ดูครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เล่นไม่เล่นจะเล่นไม่เล่นจะเข้าไม่เข้าไม่เข้านะครับผมไม่เล่นเลยนะครับผมตอนเช้าไม่อยากอาบน้ำ <laughs> เด็กน้อยไม่อยากอาบน้ำตอนเช้าเลย อะไร ดูตาดูตา ดูตาเด็กขี้ดื้อ ตาเหลือก ตาเหลือกตาเหลือก เสียงยัง เด็กน้อยตาเหลือกเด็กน้อยตาเหลือก เอาเอา เอาเอาเอาดันออกมาแล้วดันออกมาแล้ว เอาเอาเข้าได้บ่บัดนี้เอาดูนะครับดูนะครับ ดูความซนนะครับดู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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ออกบ่ได้เดี๋ยวก็ออกบ่ได้ เด้อมาเด้อนี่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 มาเด้อมาเด้อฮึบ ฮึบ ฮึบ สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเอ๊ะ อันนี้นี่นี่นี่มาเด้อมาดื้อ เอาครับผม ครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ้ย เอ้ย <laughs> ทำอะไรทำอะไรมาแย่งมาแย่งมาแย่งเอ้ย มาหาญาติกล่องกันไหม เสียงหยังเสียงหยัง นานนานได้ยินเสียงหยัง ยินเสียงอะไร เอ้ย มึงมาเหี่ยวใส่หมองลูกนอนอีกแล้ว หลุมที่ลูกจะนอนนะครับผมมาเยี่ยวใส่จ้อยเอ้า ฮะ ไปล่วงเพชรยังนั่นฮะ ยกหาอย่างแน่นั่น นะครับ เอา คุ้มคุ้ม ล้วงอะไรเนาะนี่เนาะ นี่แหละที่นอนเอง กินเบียร์ใช่ไหมจะกินเบียร์ใช่ไหมครับเบียร์ช้างใช่ไหมลูก <laughs> อร่อยไหม อืม แม่อึออกเยี่ยวออกนะครับก็จะกินนะครับผมสำหรับเด็กน้อยนะครับ ถ้าช้างที่จะแข็งแรงนะครับผมต้องกินอึแม่นะครับ กินอึกินเยี่ยวนะครับผม ปึ๊บ บึ้ม เอ้ย นี่ ผมอึด้วยคุณแม่ใช่ไหม แซ่บบอก อร่อยใช่ไหม ปึ๊บ เอา ฮึบ เข่าดีๆเข่าดีๆ ลูกจะเข้าไปเล่นไม่ได้นะครับคุณแม่ก็จะเรียกเลยนะครับผม ลูกอยากเล่นนะครับผมแต่แม่เรียกนะครับผม ลูกก็ส่งจิตส่งใจนะครับ จะเล่นดีไม่เล่นดีกลับไปหาแม่ดีกว่า กลับไปหาแม่ดีกว่า โอ้ น้ำกาแฟครับน้ำกาแฟ กาแฟเลยฮึบ ฮึบจะออกไปไหนจะออกไปไหน เอา เข้าเล่นไม่ใช่ธรรมดานะครับดู ต้องทำจน ปีนปีนปีน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วฮึบฮึบ ฮึบ ตาเหลือกตาเหลือกตาเหลือก ดูนะครับดูเล่นนะครับผม การเล่นนะครับโอ้ ดู ฮึบฮึบฮึบเอาเอา เอาเอาฮึบฮึบ อืมอืมอืม เอา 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 นั่น โอ้ เริ่มแล้ว เริ่มจะได้ที่แล้ว เริ่มจะได้ที่แล้ว โอ้ ดูเด็กน้อยใช้พลังนะ ดูนะครับ ใช้พลัง ไม่ไป ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอฝากพ่อพ่อแม่นะครับผม FC ทุกท่านนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจนะครับผม ก็อย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ครับ กด Subscribe กดติดตามครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจดีๆ ครับ ของสำหรับชาวช่อง YouTube ทุกช่องครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ